พอดีวันเนี้ย <coughs> พี่เปิ้ลนับแบงค์แล้วเจอแบงค์ที่มีรอยปักรอยดินสอ อ่าเฮียเล็กเฮียเล็กเฮียเล็กซูมให้ทีรอยดินสอเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะเฮียเล็กซูมเห็นไหม อ่าเป็นรอยดินสอนะเนี่ยที่เขาชอบเขียนไว้ที่แบงค์อันเนี้ยบอกเลยนะว่า ว่าอย่าไปทำอย่างนี้อย่าไปเขียนที่แบงค์เพราะว่าท่านเทพอินทาลิตเทวดาที่คุมแบงค์ของประเทศไทยอ่ะท่านบอกพี่เปิ้ลว่าอย่างเนี้ยจะทำให้การเงินของเรามีตำหนิ คราวนี้ อ้าวใครที่มีอุปสรรคทางการเงินน่ะเจอแบงค์อย่างเงี้ยนะ มันมีรอยรอยดินสอเราก็แค่เอายางลบมาลบขอให้อุปสรรคทางการเงินของข้าพเจ้าบวรลักษณ์สุธีสุนทรธรรมจงหมดไปแล้วก็ลบให้สะอาดเลย เนี่ยลบให้สะอาดเลยขอให้อุปสรรคทางการเงินของข้าพเจ้าบวรลักษณ์สุธีสุนทรธรรมจงหมดไปเนี่ยแล้วท่านเทพอินทาลิจะชอบมากเลยนะการทำอย่างเงี้ยจะทำให้การเงินไม่มีตำหนินะไม่มีรอยนะแบงค์ไม่มีรอยเป็นแบงค์ที่สะอาดอ่ะเฮียเล็กมาถ่ายดูหน่อยนี่อันนี้ลบให้ดูว่ากลายเป็นแบงค์ที่สะอาดและ ไม่มีรอยแล้วนะอ่าโอเค อันนี้มาบอกเป็นธรรมทานนะใครเจอแบงค์ที่ที่ที่เป็นตำหนิที่มีรอยปากกาเขียนเนี่ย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 ชัดเลย เนี่ยรอยปากกาเขียนน่ะลบออกนะ จะทำให้อุปสรรคทางการเงินของเราอ่ะหมดไปแล้วแล้วใครที่ที่ชอบเขียนแบงค์อ่ะอย่าไปเขียนนะมันจะทำให้คุณน่ะมีอุปสรรคทางการเงินมากขึ้นนะอันนี้มาบอกเป็นธรรมทานเลยพอดีพี่เปิ้ลเจอแบงค์พอดี ค่ะ